พามาดูแปลงมันแปลงนี้นะครับ มีการปลูกในช่วง เดือนมกรานะครับ ที่ผ่านมานี่แหละนะครับ แล้วก็ มีเกิดบ้างไม่เกิดบ้างนะครับ ส่วนมากเนี่ยจะไม่เกิดนะครับ ประมาณสัก 50% นะครับ ประมาณ 50% นะครับ ในช่วงนี้นะครับเนี่ยช่วงนี้เนี่ยต้นไผ่มาเนี่ย นี่นะครับ พื้นที่ก็ประมาณสัก ผมว่าน่าจะไร่กว่าๆนะครับ ไร่กว่าๆเกือบ2ไร่ได้บ่ ประมาณนี้แหละนะครับ เกือบจะ2ไร่นะครับ ในคลิปนี้นะครับก็จะมาพูดถึงเรื่อง เราจะทำอย่างไรจะแก้ปัญหาอย่างไร เมื่อมันสำปะหลังไม่เกิดนะครับ 50% ไม่เกิดเนี่ย นะครับ เราจะมีวิธีการแก้ไขและก็ป้องกันอย่างไรนะครับ ก็คลิปนี้มีคำตอบนะครับ ก่อนอื่นผมขอกำลังใจโดยการกด Subscribe ให้ถึง 2,000 นะครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาพบกับ krit waisoranit นะครับ บรรยากาศในช่วงกำลังจะเที่ยงนะครับ พอดีก็มาที่สวนนะครับ ก็เลยแวะมาดูแปลงมันสำปะหลังของ พี่น้องนี่แหละ อยู่ใกล้เคียงกับแปลง ของพ่อตาผมเนาะ แปลงนี้เนี่ย เป็นของญาติพี่น้องนะครับ ได้มีการปลูกในช่วง เดือนมกรานะครับ ช่วงนี้เนี่ย ดินก็ถือว่าแห้งแล้วนะครับ เพราะว่าช่วงนั้นน่ะ ตอนนั้นผมยังกรีดยางอยู่เลยนะครับ ใกล้จะปิดแล้วนะครับ แปลงนี้นี่มีการปลูกทีหลัง เพราะว่าไม่ค่อยมีเวลามาดูนะครับ ถอนก็ถอนทีหลังนะครับ ช่วงที่จะปลูกนะครับ ก็คือถอนเสร็จเก็บท่อนพันธุ์ พอเก็บท่อนพันธุ์เสร็จนะครับ มาไถพรวนหนึ่งรอบ มีการใส่ขี้ไก่นะครับ แล้วก็ ตัดท่อนพันธุ์นะ พอตัดท่อนพันธุ์เสร็จเนี่ย ตัดแล้วก็บ่มใส่ กระสอบนะครับ กระสอบแล้วก็วาง ไว้ในร่มนี่แหละ มีการแช่ท่อนพันธุ์ด้วยนะครับ พอใช้เวลาหมักประมาณ2วันก็คือ ใส่กระสอบแล้วก็ไม่ได้ปิดปากถุงอะไรนะครับ แล้วก็มาปลูก ก่อนจะปลูกเนี่ยก็มีการไถยกร่องนะครับ ยกร่องเนี่ยผมมาดูวันนั้นเนี่ยมาหยอดกรดนะครับ มาหยอดน้ำกรดเนี่ย ผมดูลักษณะดินเนี่ยก็คือมันแห้งโคตรแห้งเลยนะครับ มันแห้งมากๆนะครับ เราก็ดูแล้วโอ้ยมันไม่น่าปลูกเลยนะครับ ก็ไม่ได้บอกเจ้าของไร่ไม่ได้บอกเจ้าของแปลงหรอกนะครับ ทีนี้เนี่ย ผมก็รู้แล้วล่ะว่ามันต้องน่าจะเกิดได้ไม่เยอะนะครับ ผมดูมาเรื่อยๆ ส่วนมากเนี่ยจะไม่ค่อยเห็นว่าที่มันแตกตาขึ้นมานะครับ ใช้ระยะเวลาประมาณ 2-3 วันในการบ่มท่อนพันธุ์ แล้วท่อนพันธุ์ที่มาปลูกเนี่ยมันจะแห้งนะครับ มีแห้งบ้างมีแตกตาออกมาบ้างนะครับ ซึ่งลักษณะเช่นนี้เนี่ยมันก็จะทำให้เกิด การเกิดที่ว่าไม่สม่ำเสมอ นะครับ อย่างเช่นตัวนี้ เนี่ยยาวไปเลยนะครับ มันไม่ค่อยเกิด เพราะว่าดินมันแห้งนั่นเองนะครับ มันเกิดจากอะไรที่ดินมันแห้งก็คือมีต้นไม้ที่ว่าอยู่ใกล้เคียงเนี่ยอย่างแปลงผมเป็นเหมือนกันนะครับ ในส่วนของ ทิศใต้ของแปลงมันสำปะหลังนะครับ เนี่ยมันก็ไม่เกิดแบบนี้นะครับ ต้นไม้จะดูดความชื้นจากหน้าดินไปหมดนะครับ ต้นใหญ่ๆดูดไปหมดแล้วนะครับ แล้วก็ช่วงนี้นะครับ มันจะเกิดไม่ค่อยสม่ำเสมอนะครับ มันมีผลดีจากการแช่ท่อนพันธุ์ด้วยนะครับ มีการบ่มท่อนพันธุ์ เมื่อเราบ่มท่อนพันธุ์เนี่ย เขาจะแตกตาได้เร็วนะครับ แตกตาในช่วงที่ว่า เราบ่มนั่นแหละ พอเรามาปลูกเนี่ย เขาแตกเรียบร้อยแล้ว เขาจะใช้เวลาในการ แตกรากนะครับ ก็คือใช้ ความชุ่มชื้นในท่อนพันธุ์นะครับ แตกรากแล้วก็แตกกิ่งก้านขึ้นมาแบบนี้นะครับ ในช่วงแรกก็ถือว่าโอเค ทีนี้เนี่ย ไอ้ต้นที่ไม่เกิดก็คือไม่เกิดไปนะครับ ไอ้ต้นที่ว่ามันเกิดเนี่ย มันจะใช้ความชุ่มชื้น จะใช้ธาตุอาหารที่อยู่ในท่อนพันธุ์ และก็ การที่มันสำปะหลังเนี่ยจะดูดน้ำจากดินได้เนี่ยมันน้อยมากๆนะครับ ก็คือจะใช้รากในการดูดนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะลองขุดดู ว่ามันมีรากหรือเปล่า อันนี้ เนี่ย ดินเปียกเนี่ยก็คือฝนตกในช่วงวันก่อนนะครับ 2-3 วันก่อนเนี่ย ถ้ารากเขาที่ว่าเกิดออกมาแล้วไม่มีความชุ่มชื้นเนี่ยเขาจะแห้งตายไปเลยนะครับ อันนี้ปลูกลึกนะครับ ยิ่งปลูกลึกเนี่ยรากก็จะ ขยายได้ยากกว่า ปลูกตื้นนะครับ แต่ถ้าเราปลูกตื้นเนี่ยหรือว่าเสียบตื้นนิดเดียวเนี่ย การที่มันจะรอดได้เนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับ ก็เลยอาศัยว่าปลูกลึกดีกว่าจะทนแล้งได้นานกว่าอันนี้จริงนะครับ อันนี้จริง นะครับ มันมีค่อนข้างน้อยนะครับ อย่างที่เห็น เมื่อกี้ให้ดูแล้วนี่ นี่นะครับนี่ อันนี้น่าจะเป็นรากใหม่หรือเปล่า ปลูกค่อนข้างลึกเลยนะครับ นะอันนี้น่าจะเป็นรากใหม่ เพราะว่าเขาได้รับ ความชุ่มชื้นจากดินอันนี้สุดแล้วนะครับสุดแล้วสุดแล้ว สุดไปเนี่ย นี่สุดเดี๋ยวเอาให้สุดเลย โอ้ยเจอดินแล้วครับเจอดินแห้งแล้ว ไม่มีอะไรเลยนะครับไม่มีอะไรเลย นี่นะครับนี่ มีรากนิดนึง เนี่ยตามภาพเลยนะครับ ทีนี้เนี่ย เราจะแก้ไข ยังไงเมื่อมันเป็นแบบนี้นะครับ ถ้ามันเป็นแบบนี้เนี่ยการแก้ไขเนี่ยค่อนข้างที่จะทำได้ยากแล้วก็ จะทำได้ยากกว่าการปลูกใหม่ นะครับ อย่างที่หนึ่งก็คือการที่เราจะปลูก เราจะปลูกแซมนะครับ เราจะปลูกแซมเนี่ย ตัดท่อนพันธุ์ต้องมาบ่มนะครับ ต้องมาพรวนดินอีกรอบหนึ่งกรณีที่ดินมันแห้ง แต่ถ้าดินชุ่มชื้นเนี่ยเราสามารถปลูกได้อยู่นะครับ แต่เท่าที่ดูแล้วเนี่ย จาก 50% ของแปลงที่ไม่เกิดนะครับ ของท่อนพันธุ์ที่ว่ามันไม่เกิดเนี่ย มันต้องเดินดึงทั้งดึงออกทั้งมาปลูกเสียบเข้าไปใหม่นะครับ มันก็อาจจะยุ่งยากหน่อยนะครับ แต่ถ้าเราจะไถปลูกใหม่เลยมันก็ได้ แต่ว่ามันก็เหมือนการนับหนึ่งใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ ถ้าเราจะปลูกใหม่เนี่ย ให้ดูพยากรณ์อากาศก่อน ให้ดูฝนก่อน นะครับ พยากรณ์อากาศทุกวันเนี่ยเราสามารถดูในสมาร์ทโฟนได้ ดูจากข่าวในทีวีบ้างนะครับ หรือว่าสื่อโซเชียลต่างๆนะครับ ช่วงไหนจะมีฝน ในช่วงที่เราจะปลูกเนี่ยให้คำนึงถึง2เดือนข้างหน้า3เดือนข้างหน้าเนี่ยจะมีฝนหรือเปล่านะครับ ถ้ามีฝนเอาปลูกไปเลยนะครับ โอกาสรอดจะมีอยู่นะครับ เราสามารถรู้ล่วงหน้าได้ว่าจะมีฝนในช่วงไหนนะครับ ยิ่งพยากรณ์อากาศทุกวันเนี่ย มันมีบอกล่วงหน้าได้เป็นเดือน2เดือนบ้างก็มีนะครับ อันนี้ก็คือวิธีการแก้ปัญหาทางที่1นะครับ ก็คือการปลูกแซม มันอาจจะยุ่งยากกว่าการ ปลูกใหม่ ถ้าเราปลูกใหม่เนี่ยเป็นการนับหนึ่งนะครับ อันนี้ก็คือ วิธีที่1นะครับ มาดูวิธีที่2ก็คือการแก้ไขตั้งแต่ในช่วงแรกเริ่มก็คือก่อนที่เราจะปลูก เราไปแก้ไขในช่วงนั้นเลยก็คือเผื่อไว้ว่ากลัวมันไม่เกิด กลัวต้นที่ไม่เกิดนะครับ เผื่อไว้ยังไงก็คือการตัดท่อนพันธุ์แล้วก็มา บ่มท่อนพันธุ์ให้ถูกวิธี การบ่มที่ถูกวิธีก็คือการ บ่มแล้วก็ใช้วัสดุอะไรที่สามารถ ปิด ปากกระสอบหรือว่าไม่มีอากาศเข้าออกได้นะครับ อันนั้นก็คือการบ่มท่อนพันธุ์ที่ถูกวิธีนะครับเดี๋ยวจะมาลงคลิปให้ดูในช่องนี้นะครับ ส่วนช่องหลักเนี่ยผมได้ลงเกี่ยวกับการบ่มท่อนพันธุ์อยู่นะครับ บ่มที่ถูกต้องนะครับ ใช้เวลา 2-3 วันเนี่ยท่อนพันธุ์เขาจะเกิดนะครับ ยิ่ง ถ้าเป็นหน้าร้อนแบบนี้มีฝนมีอะไรแบบนี้เนี่ย เราไม่จำเป็นต้องบ่มก็ได้ เพราะว่าอากาศร้อนจะทำให้ท่อนมันสำปะหลังงอกดีกว่าหน้าหนาวนั่นเอง หน้าหนาวเนี่ยจะใช้อุณหภูมินะครับ ถ้าอากาศเย็นๆเนี่ย แล้วเวลาในการแตกตา แตกใบอ่อนออกมาเนี่ย มันมีโอกาสค่อนข้างน้อย หรือว่าอาจจะไม่เกิดซะส่วนมากนะครับ ถ้าท่อนพันธุ์ไม่สมบูรณ์ไม่มีการแช่ท่อนพันธุ์แบบเนี้ยการงอกเขาจะทำได้ยาก เพราะว่าอากาศที่หนาวเนี่ยจะไม่เป็นผลดีต่อการปลูกมันสำปะหลังเลยนะครับ ถ้าเราจะปลูกในช่วงนั้นก็คือต้องบ่มท่อนพันธุ์ แต่ช่วงนี้เนี่ย ถ้าดินมีความชุ่มชื้นดีนะครับ การแช่ท่อนพันธุ์ไม่จำเป็นก็ได้ แต่ถ้าเราต้องการรากที่เยอะนะครับ ก็ควรแช่ท่อนพันธุ์นะครับ ถ้าเราจะแช่ท่อนพันธุ์ แนะนำว่าเป็นพวกสารขยายเซลล์ขยายรากโดยใช้พวกวิตามิน อย่างเช่น B1 ประมาณนี้นะครับ หรือว่าจะเป็นอาหารเสริมยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่สามารถแช่ได้เหมือนกันนะครับ ก็พยายามเลือกให้ถูกนะว่าเราจะใช้แบบไหนดีในการเร่งรากนะครับ ก็ดูที่มีส่วนผสมในการช่วยขยายช่วยเร่งราก ช่วยแตกตา แตกรากในช่วงแรกเริ่มนะครับ อ่ะ อันนี้ก็คือวิธีที่2ที่เราจะแก้ปัญหาก็คือการ บ่มท่อนพันธุ์ในช่วงแรกนะครับ อันนี้ก็คือวิธีที่2ทำตั้งแต่ช่วงก่อนที่เราจะปลูกนะครับ ถ้าเราทำนะครับ โอกาสที่เขาจะเกิดสม่ำเสมอนะครับ อันนี้ก็คือเห็นได้ น่าจะมีนะครับ มีเสียงรถนะครับนึกว่าอะไรนะครับ ทีนี้เนี่ย ถ้าเรา จะทำให้มัน ได้จริงๆได้ผลผลิตที่เยอะแล้วก็การเกิดที่สมบูรณ์นะครับเราควรเลือกช่วงเวลาที่ปลูกเหมาะสมนะครับอย่างเช่นปลูกในช่วงที่มีฝนนะครับ ยิ่งในช่วงนี้เนี่ยผมไม่อยากจะปลูกแต่ว่ามันจำเป็นเพราะว่าพ่อตาให้ปลูกในช่วงเดือน11นะครับ แต่ก่อนเนี่ยผมเคยทำในช่วงเดือน11นี่แหละทีนี้เนี่ยพื้นที่เนี่ยมันไม่เอื้ออำนวยฝนไม่ค่อยมีนะครับแต่ก่อนอยู่อีกจังหวัดหนึ่งเนาะใครได้ดูก็ลองไปหาดูนะครับ มันปลูกในช่วงเดือน11เนี่ยค่อนข้างที่จะได้ผลผลิตน้อยกว่าในช่วงหน้าฝนหน้าฝนเนี่ยรากเยอะต้นสมบูรณ์นะครับแล้วก็ <coughs> ผลผลิตเนี่ยจะได้เยอะกว่าในช่วงนี้นะครับ ช่วงนี้เนี่ย เราต้องเจอความเสี่ยงหลายๆอย่างนะครับ อย่างที่หนึ่งก็คือแบบนี้เลยเกิดบ้างไม่เกิดบ้างนะครับอย่างที่สองผลผลิตที่ได้น้อยนะครับอย่างที่สามดูแลยากอีกนะครับอย่างที่สี่ ไม่มีเดอย่างที่สี่ถ้าการทำรุ่นเนี่ยในช่วงหน้าฝนเนี่ย จะค่อนข้างเยอะนะครับทำรุ่นสัก2รอบนะครับถ้าต้นสมบูรณ์จริงคลุมหญ้าแป๊บเดียวนะครับต้นโตฉีดพ่นแป๊บเดียวส่งเสริมในเรื่องของการ ช่วยเร่งการเจริญเติบโตนะครับ การฉีดพ่นเนี่ยก็ถือว่า ช่วยทำให้มันสำปะหลังมีการเจริญเติบโตต่อเนื่องนะครับเพิ่มธาตุอาหารกรณีที่เรายังไม่ได้ใส่ปุ๋ยทางดินนะครับมีประมาณนี้นะครับผมใครชอบคลิปนี้กดไลค์นะครับผมพูดคุยคอมเมนต์มานะครับผมกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย